เป็นเรื่องราวแต่ภูมิหลังทำให้คนได้พลังสามัคคี ให้เราทุกคนจดจำไว้พลังคนรุ่นใหม่สายเลือดชลบุรี ฉลามเยาวชนเกมเกมแห่งกีฬาศรัทธาและความยินดี มีแพ้มีชนะมีอภัยมิตรภาพน้ำใจ ในเกมนี้ ฉลามเยาวชนเกม ฉลามเยาวชนเกมฉลามเยาวชนเกม ฉลามเยาวชนเกม เหนือฟ้าดูดีๆยังมีฟ้าเหนือเกมกีฬามีความสามัคคี ฉลามเยาวชนเกมเกมแห่งความรักเกมแห่งมิตรไมตรี เมืองชลเมืองคนกีฬาดังคือน้ำฝนฟ้าใครๆก็รู้ดี ฉลามเยาวชนเกม ฉลามเยาวชนเกม ฉลามเยาวชนเกมฉลามเยาวชนเกม ฉลามจะมาลงสนามเลือดชลบุรีก็คือเลือดสยามไม่ใช่แค่สนุกไม่ใช่แค่สนามแต่พวกเรามาพิสูจน์ความเป็นมาตรฐานอยู่ที่ชลบุรีทุกคนรู้กันดีมีฉลามมันกลับไปอนุสาวรีย์นี่ไม่ได้ใช้กำลังนะแต่ว่าใช้สมองพวกเรารวมพลังกันพวกเราสามัคคี พูดถึงกีฬากันแบบมิตรภาพ เฉลิมฉลองกันเหมือนวันคริสต์มาส รักกันแน่นแฟนไม่มีโอนเอ็นที่ยูโรไนเนพวกเรามาจากที่ทะเลผมว่านี่นะคือฉลามเยาวชนเกม เหนือฟ้าดูดีๆยังมีฟ้าเหนือเกมกีฬามีความสามัคคี ฉลามเยาวชนเกมเกมแห่งความรักเกมแห่งมิตรไมตรี เมืองชลเมืองคนกีฬาดังคือน้ำหยดฟ้าใครๆก็รู้ดี ฉลามเยาวชนเกม
จังหวัดที่ชนะการแข่งขัน นักกีฬาทั้งหมด ซ้ายอัน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพเพื่อให้เกียรติกับจังหวัดที่ชนะการแข่งขันกรุณายืนเคารพธง จังหวัดด้วยครับ ในกีฬาทั้งหมดขวาเอิน ในการแข่งขันครั้งนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมกับคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้พิจารณานักกีฬาดีเด่นและผู้ฝึกสอนดีเด่นในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์เชาว มณีวงศ์เป็นผู้มอบโล่และประกาศนียบัตรให้แก่นักกีฬาดีเด่นและผู้ฝึกสอนดีเด่นประเภทเจ็ดคนทีมชายครับ ผลการพิจารณานักกีฬาดีเด่นได้แก่ นายพงศกรมีจันแก้วจากจังหวัดนครปฐมครับ รางวัล ผู้ฝึกสอนดีเด่น ได้แก่นายกสิทธิพงษ์ทิพย์เลิศจากจังหวัดนครปฐมครับ
มองกล้องหน่อยครับหนึ่งสองครับ รูปครับ